ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกทุกคนสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ วันจันทร์นะครับก็คงจะทำงานกัน แล้วนะครับวันนี้หลังจากที่พักผ่อนกันมาสองวันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ผมเอเปิ้ลนะครับกราบสวัสดีทุกท่านกราบสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับท่านไหนวันนี้นะครับมีลาวด้วยเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเอาละครับวันนี้เข้าสู่ในส่วนของเรื่องชุดสองตัวล่างนะครับกับแอดเปิลเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะลงแนวทางให้กับสมาชิกทุกคนนะครับเพื่อที่จะนำไปเป็นข้อมูลตรงนี้นั่นเองนะครับ ทุกท่านครับก็มีหลายท่านนะครับสอบถามเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขก็สามารถที่จะ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับเข้ามาสอบถามกับ Apple ได้เลยนะครับนะ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามานะครับการันตีได้เลยว่าตัวเด่นตัววิ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้อยากสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับกับผม Apple เนี่ยนะครับก็ต้องกล่าว สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลงในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับเป็นหวยชุดสองตัวล่างนะครับ จริงๆแล้วนะครับสูตรเนี่ยนะครับจะเป็นสูตรชุดหางเดียว นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับมีตัวบวกเพิ่มหรือว่ามีตัวบวกแล้วก็มีตัวลด ทีนี้ผมก็เลยอยากจะบอกว่านะครับสูตรนี้เนี่ยนะครับมันชน กันก็เลยนำตรงนี้นะครับมาให้กับสมาชิกพิจารณาดูว่าสูตรนี้น่าได้หรือไม่นะครับเอาละครับอย่างเช่นนะครับคู่เดียวเนี่ยวันนี้เป็นในส่วนของชุดหางเดียวนั่นนะครับแต่ว่าหวยเนี่ยนะครับมันจะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับอย่างงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มคำนวณในส่วนของตัวนะครับหลักสิบให้ดูนะครับว่ามันจะได้ในส่วนตัวเลขอะไร หลักสิบนะครับก็คงจะ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเห็นไหมครับเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับ เราก็ใส่เลขแปด ทีนี้นะครับในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ สามนะครับบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สิบเอ็ดบวกสี่คงที่นะครับเป็นสิบห้า เห็นไหมครับสูตรเดี๋ยวมันจะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยคือสูตรคู่เดียวหางเดียวด้วยซ้ำ ให้พี่น้องพิจารณาดูครับว่าสูตรนี้ใช้งานได้เลยนะครับ เราก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยคือแปดห้านะครับแน่นอนละหวยออกแปดห้า เห็นไหมครับหวยก็จะเข้ามาเป็นงวดที่หนึ่งสูตรนี้ นะครับเอาละต่อมาก็เป็น งวดที่สองนะครับ เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบแปดอีกแล้วนะครับ ทีนี้หลักหน่วยก็คือ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่นะครับเป็นสิบเก้า เห็นไหมครับสำหรับชุดสองตัวล่างของเรานะครับก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ย แปด เก้า หางเดียวนะครับซึ่ง ตัวเลขนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สอง เห็นไหมครับหวยบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับเดี๋ยวทุกท่านคอยดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงในช่วงไหน สูตรนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นสูตรเก่านะครับเห็น เจ็ดบวกอ่าไม่ใช่นะครับหนึ่งนะครับบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกนะครับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ใส่หกนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ ห้าบวกหก สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่นะครับยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับปัญหามัน มันก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยสามงวดติดๆแล้วนะครับในส่วนของเรื่อง สองตัวล่างนะครับสูตรนี้นะครับจะใช้งานเป็นสูตรเก่าที่ต้องบอกเลยว่า น้อยตัวและก็แม่นมากนะครับ ผมก็เลยนำตรงนี้นะครับมาให้กับสมาชิกเพื่อที่จะได้ไปเป็นแนวทางในส่วนในส่วนของ หวยสูตรเนาะเลขคำนวณนะครับ เอาละครับอย่างงวดล่าสุดนี้ทุกท่านนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับส่วนจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนนั้นนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านไปดูด้วยตาของทุกท่านเองนะครับ นี่ครับหกบวก หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งนะครับเป็นสิบห้า ฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับมันได้ห้าแน่นอนละนะครับ หวยนะครับมันจะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับในงวดนี้ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะครับแล้วก็หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสองเอาละนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะได้สิบสองเนาะทีนี้นะครับในส่วนของทำไมถึงเปลี่ยนไปเนี่ยหมายความว่าหนึ่งนะครับตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปหนึ่งแต้ม นะครับก็คือจะเป็นในส่วนตัวเลขเนี่ยถ้าเพิ่มหนึ่งนะครับมันจะได้เป็นเลขหกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพิ่มหนึ่งขึ้นไปจะได้เป็นเลขหก ส่วนตัวนี้เหมือนกัน นะครับตัวนี้เพิ่มหนึ่งขึ้นไปก็จะได้เป็นเลขสามนั่นก็หมายความว่าหวยนะครับก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ หกสามนั่นก็หมายความว่าเข้า นะครับเข้าหกสามถ้าเกิดเราเพิ่มไปนะ นะครับ หกนะครับบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสองเห็นไหมครับเท่ากับว่าหลักหน่วยตัวเนี้ย เพิ่มไปหนึ่ง ก็จะเป็นเลขสาม หลักสิบนะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหก สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งนะครับเป็นสิบห้าเท่ากับว่าตัวเนี้ยนะครับเพิ่มไปหนึ่งก็จะเป็นเลขหกก็จะจับคู่ได้อย่างเช่น อย่างนี้นะครับแล้วก็ อย่างนี้ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับเพื่อความ สบายใจตรงนี้ผมก็บอกได้แค่นี้เพียงแต่ว่าสูตรเนี่ยนะครับมันจะเดินมาทั้งหมดอย่างจริง นะครับฉะนั้นเดี๋ยวนะครับมาดูว่างวดสิบหกเนี่ยนะครับใครอยากทำตามที่เปิ้ลบอกก็สามารถทำได้นะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยสองวิธี อย่างเช่นตัวนี้นะครับมันก็จะถ้าสมมุติว่าจับคู่กันจริงๆมันก็จะได้หกสาม นะครับ นี่ หางเดียวเหมือนกันนะครับเอาละทีนี้นะครับไปดูในส่วนของงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับแนวทางที่เปิ้ลให้หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ หกบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้า นะครับสิบสามบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกหนึ่งนะครับยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามเอาละทีนี้ผมจะวางให้นะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับแค่ตัวเดียวก่อนเดี๋ยวผมจะไปบวกให้ทีหลังนะครับ ต่อไปนี่ก็หลักหน่วยนะครับ สี่บวกสามนะครับเป็นเจ็ดเห็นไหมครับ หกบวกเจ็ด สิบสามนะครับสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สามหางเดียวแต่ว่านะครับในกรณีที่ทุกท่านสามารถที่จะยังเชื่อสูตรเก่าอยู่ก็ใช้สามเจ็ดเนี่ยนะครับเป็นตัวเน้นหลังจากนั้นมานะครับจากสามเจ็ดเป็นตัวเน้นแล้วก็ตัวรองก็คือเลขสี่นั่นเอง สี่กับแปดนั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวตัวนี้ผมจะลงให้ก่อนที่สามเจ็ด นะครับก็เท่ากับว่าสามเจ็ดเนี่ยกัน นะครับกันสี่เจ็ด กับสี่แปด และก็สามแปดนะครับประมาณนี้ส่วนตัวเดียวเนี่ยบอกตรงเลยนะ สามเจ็ดเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะมีโอกาสนะครับมากสุดแล้วในงวดนี้เอาละครับเข้าใจแล้วนะครับผมนะถ้าเกิดยังไงก็บวกหนึ่งเข้าไปก็เป็นได้หรือว่าตัวนี้ก็บวกหนึ่งเข้าไปอีกก็เป็นได้เหมือนกันแต่ให้เราเน้นที่สามเจ็ดนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะทำการเทียบสูตรให้กับเกี่ยวกับล่างคู่เดียวเหมือนกันนะครับ อ่าอย่างเช่นงวดนี้นะครับได้ในตำแหน่งของเลขแปดห้าซึ่งตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันทุกท่านจะตกใจเลยว่าเอ๊ะมันเป็นได้ยังไงเราก็แปลกเดี๋ยวไปดูกันครับ หลักสิบนะครับผมจะใช้สี่บวกห้านะครับเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกสองนะครับเป็นสิบแปดเห็นไหมครับทีนี้ในส่วนของตัวหลักหน่วยเนี่ยนะครับ สองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับแล้วก็หกบวกแปดเนี่ยเป็นสิบสี่แล้วก็สิบสี่บวกหนึ่งนะครับเป็นสิบห้าฉะนั้นเนี่ยล่างตัวเดียวเราได้ที่แปดห้าเห็นไหมครับสูตรเนี้ยมันจะคนละสูตรกัน ส่วนงวดที่สองก็แปดเก้านะครับเห็นไหมครับ งวดนี้ได้แปดห้า และงวดที่สามนะครับไปดูว่าหลักสิบของเรานะครับจะได้ในส่วนของตำแหน่งอะไร สองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหกเห็นไหมครับก็ใส่เลขหกทีนี้นะครับหลักหน่วยของเรานะครับ หลักหน่วย สองบวกศูนย์ในสอง สองบวกแปดนะครับเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ดเห็นไหมครับเราก็จะได้หางเดียวที่หก หนึ่งล่างอีกแล้ว ฉะนั้นนะครับในงวดล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าสูตรนี้จะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยคือสูตรเก่าผมก็เลยมันใกล้แล้วก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบกับสมาชิกนะครับก็เลยจับมาเทียบกับสูตรที่ผ่านมา สองบวกศูนย์ในสอง สองบวกเก้า สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สิบเอ็ดบวก สิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบสามเอาละทีนี้ชุดนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ตำแหน่งเลขสามตัวเดียว นะครับ พอได้สามตัวเดียวแล้วนะครับไปดูที่หลักหน่วยนะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสี่นะครับเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดทีนี้นะครับคำว่าเจ็ดเนี่ยนะครับแน่นอนล่ะ คือมันจะเกินหนึ่งแต้มใช่ไหมครับก็เลยเอาตรงนี้ผมถึงบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนถ้าเจ็ดในกรณีอย่างนี้ นะครับสมาชิกสามารถที่จะใช้สูตรเก่าก็ได้ นะครับอ่าอย่างเช่นชุดนี้นะครับหางเดียวเนี่ยมันได้สาม นะครับเอาไปก่อนสาม เจ็ดทีนี้หลักของการเปลี่ยนเนี่ยก็คือหนึ่งปกติแล้วเราจะบวกหนึ่งใช่ไหม นะครับถ้าเกิดเราไม่บวกหนึ่งมันก็จะได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ย สาม หก นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยนะครับจะเข้าส่วนตัวเลขเนี่ยที่สาม หก ฉะนั้นในส่วนของชุดนี้นะครับปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับจะเน้นหางเดียวตรงนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าเน้นหางเดียวมันก็โอเคหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับมันจะเดินมาแล้วสามงวดติดๆเอาล่ะทุกคนหวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะครับที่ผมยกในส่วนของสูตรสองสูตรนี้มา หก บวกหก สิบสองนะครับสิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกสามนะครับเป็นสิบห้า สิบสองบวกสาม สิบห้านะครับสิบห้าบวกแปด นะครับเท่ากับอุ๊ย ชนกับเมื่อกี้นี้นะครับสิบห้าบวกแปดเท่ากับยี่สิบสาม เอาแล้วนะครับอย่างต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยมันจะบังเอิญหรือไม่ทั้งๆที่เราเนี่ยนะครับคำนวณออกมาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ต้องบอกเลยว่าคำนวณคนละสูตรกันนะเห็นไหมและเป็นสูตรที่ต้องบอกเลยว่ายากมากสำหรับเลขสาม นะครับแต่ว่าชนเอาละหลักหน่วยของเรานะครับถ้าเกิดชนเนี่ยเราจะต้องอัดได้ก็อัดเน้นได้ก็ต้องเน้นนั่นแหละนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ยนะครับสูตรเก่ามันหนีไม่ห่างแล้วมันน่าจะเดิน ต่อนะครับ สองบวกสี่นะครับเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแปดอย่างเงี้ย นะครับถ้าเกิดเราไม่บวกจะเป็นแปดแต่ นะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเนี่ยครับเราต้องใช้สูตรเก่าก่อนแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เอาละทีนี้ เห็นไหมครับหางเดียวนะครับตามสูตรเก่าเนี่ยนะครับแน่นอนนะเรา ได้สามเก้าอ่ะลงไปก่อนทีนี้ นะครับสามเก้า แล้วถ้าเกิดเรานะครับไม่ทำการบวกหนึ่งมันจะได้ที่ สามแปดเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ นะครับกับสูตรที่ Apple ลงให้ก่อนหน้านี้เมื่อกี้นี่เองสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เอาล่ะไปเปรียบเทียบดูว่า สำหรับหวยสูตรที่หนึ่งนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือหนึ่งในกรณีที่ Apple เนี่ยนะครับทำการตัวนี้ปกติแล้วมันเป็นเจ็ดยังไงก็ต้องบวกนะครับ ก็เท่ากับว่าเราสลับกันเฉยๆอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยหลักหน่วยงวดสูตรที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เราลดแต่ว่าหลักหน่วยตัวนี้เราเพิ่มเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพิ่มเนี่ยนะครับมันจะได้ในตำแหน่งของเลข แปดแล้วทีนี้เนี่ยเลขแปดมันก็จะได้ตำแหน่งของเลขสาม นะครับ แปดเอาล่ะถ้าสามแปดอย่างนี้และก็ตัวนี้นะครับนั่นเท่ากับว่าหวยเนี่ยนะครับจะชนกันที่สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับเห็นไหมครับ แต่สามนี่หน้าทางล่างเนี่ยชัวร์แล้วนะครับเอาละครับผมว่าได้ประโยชน์แน่นอนสำหรับชุดนี้ก็หวังว่าสมาชิกนะครับจะชื่นชอบกับตัวเลขสามเจ็ด สามแปดและก็สามเก้านั่นเองหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับสำหรับสามเจ็ด สามแปด สามเก้ามีโอกาสไหมแน่นอนนะครับเต็มร้อยเลยให้ได้เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาออกสามหกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมลาไปแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับทีเด็ดเลขเด็ดแอดเปิลสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวชุดสามตัวตามให้เนาะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ